ไป กดเริ่มเลยไหมพร้อมแล้ว เราฮะ อ่ะเดี๋ยวต่อยเฮ้ยวงมา วงมาวงมา หนีแล้ว เฮ้ยเจอศพใครก็ไม่รู้ตรงกำแพง เฮ้ยกอซี เข้ามาได้ไงวะ โอ้ยจะเล่นอะไรดี โอ้11
นั่นสิจะเล่นอะไรด
เอ้ย
ี
เป็นผู้หญิงแต่ทำไมเล่นตัวละครผู้ชายอ่ะ ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อ คนเรามันก็เล่นตัวละครผู้ชายได้ไหมอ่ะ
จริงอ่ะ นี่จริงเปล่าเป็นผู้หญิงจริงเปล่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายนะ
จริง อ๋อ ตายแล้วนี่ฉันเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย
ใช่ ก็ตัวละครผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายสิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
รอสักครู่นะคะ อยากเห็นจังในแต่งตัวชุดน่ารักน่ารักมาให้ดูหน่อยสิ
ไม่น่ารักหรอก
แต่น่ากิน
ไม่น่ารักเหมือนใครเขา
โอ้เวล60ด้วยโอ้เล่นมาเยอะนะเนี่ยเราอะ
กากากาก
กากาก1,798ไลค์โอ้โหไม่กากแล้วดูไลค์ของเราดิ700 763ไลค์ ทำไมดูเหมือนเราจะน้อยกว่าเขาอะ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนมันก็แบบช่วยช่วยกันไลฟ์ไงเราไลฟ์ให้เพื่อนเพื่อนก็ไลฟ์ให้เราไงปั๊มไลค์กันไปเรื่อย
จะ เอา ไลค์กันก็เลยได้ไลค์เยอะ
ๆใช
ในชีวิต่ ทำไมชีวิตเราไม่เจอแต่ผู้หญิงวะ
ทำไม
ตอนถาม
เดี๋ยวผมเป็นผู้ชายก็ได้ครับ
ตอนถามหาผู้ชายนี่เจอแต่ผู้หญิงพอถามหาผู้หญิงเจอแต่ผู้ชาย
สวย เดี๋ยวผมเป็นผู้ชายให้ก็ได้ครับ
พาผมขึ้นแรงหน่อยครับนี่ก็รอน้องเหมือนกันเนี่ยน้องเมื่อไหร่จะออกจาก
ได้นะ
ห้องสักทีก็ไม่รู้เนี่ยเล่น โหมดสร้างห้องอย่างเดียวเลย
เราจะทำตามสัญญา
โอ้ยเพลงนี้พอคัดคัด
โอ้ย
อุ้ย มาได้ไงเนี่ย
เอา
โอ้โห สามคนเลยทีนี้
โอโอโอเท่ากับก๊อตนั่นคือใคร
เราผู้ชายคนเดียวครับ
เพื่อนกู
ปวดหัวตึบ
อ๋อเพื่อน
เดี๋ยว กูนึกว่ามึงอยู่คนเดียวไง
ชีวิตพี่เจอแต่ผู้หญิงใช่ครับชีวิตพี่เจอแต่ผู้หญิง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ เอา
เปล่าก็เห็นเขาบอกว่าไลฟ์สดอยู่แล้วก็จะอยู่ปั่นไลฟ์ เขาจะเรียนนอน
ไลฟ์ในไหนฮะ
ไลฟ์สดครับ
ในไหนอะในไหน
ใน stream อะ ใน Facebook อะ
เฮ้ยไปหาดิไปค้นหาดิ
ไม่มีหรอกไม่เจอหรอกไม่ต้องค้นหาหรอก
ลุงไม่ได้หรอ
จริงหรือเปล่า จริงว่า
สี
พร้อมยังพร้อมยัง จะเล่นโหมดอะไรกันนะ อยากเล่นโหมดอะไรกัน นี่ไง พร้อมยังอะ
มึงด่าผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีอะมึงอะ
ได้ยินหมดนะเมื่อกี้พูดอะไรกัน
ไอ้อินนี่ตอแหลเก่งมากเลยเนาะ
ฟังอยู่ทุกคำพูดเลยนะ
มีคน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 มันถึงแล้วมันได้ปืนแล้วเนี่ย
ได้ปืนแล้วจะอยู่ทำไมอะถอยสิครับ <laughs> นู่นน่ะเห็นกล่องไหมกล่องไหมกล่องข้างหน้า
มันได้ปืน เรียกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตกที่สูง
เราก็จะ
ไอ้อะไรไอ้เป็นอะไรดังไอ้เลย อย่าร้องดิอย่าร้อง
เจอตัวเขา
ทุกคนทุกคนอย่ากรีดร้อง
มีโอไม่เป็นไรอ่ะมีโอมีโอ <laughs> ลงมา
จริงๆพี่เขาอายุ25
เฮ้ย23อย่าเพิ่มอายุให้กันดิ
เฮ้ยงั้นเราก็เรียกลุงได้ดิ
โอ้โหเรียกลุง เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาที่สบายใจ
หยาบคายไหม
ลุงบอมครับอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเด็กสมัยนี้หยาบคาย
ใช่ไหม
ลุงบอมครับ
เรียกพี่อย่าเรียกลุงอย่าเรียกน้าให้เรียกพี่
พี่ได้ ไหม
ผู้หญิงหมดเลยใช่ไหมเนี่ยสาวน้อยทั้งสามคนเลยใช่ไหม
โอ้ยสาวน้อยทั้งสาม
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
แล้วสามสาว
สามสาวสามสไตล์ว่ะฉัน
สามสาวสามสไตล์น่าจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันเลยเนาะสามสาวเนี่ย
สาวน้อย สาวน้อยแต่ประสบการณ์ผมไม่น้อยนะคะ
อะไรประสบการณ์อะไรประสบการณ์อะไร <laughs> พูดให้มันหมดดิเออ เออ
อินนี่มันเป็นเด็กสองแง่สองง่ามนิสัยไม่ดีเลยนะเราอ่ะ
ใช่ไหม พูดพูดให้คิดลึกเออพูดให้อยากแล้วก็จากไปอะไรอย่างนี้
เออ
เดี๋ยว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 
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาเคียวสับคอแหละเดี๋ยว
นิสัยไม่ดีโหลุงรังแกเด็กว่ะ
โอ้ ตำนานซีอุย กินอะไร
ขำอะไรของมึง
ไออมบอกว่ากินตับเด็กน้อย
บาซาน
ไม่อะ
ไม่มีใครมาตรงนี้เลยเหรอ
พี่ พี่ยังไม่อยากกินข้าวฟรี
มีคนอยากเข้าคุก
ไม่พี่ไม่อยากกินข้าวฟรี
เอ็ม
อะไร
ที่กูบอกแล้ว
สองคนวิ่งเร็วๆหน่อยสิสองคนนั่นน่ะ วิ่งเร็วๆหน่อยวิ่งเร็วๆหน่อย เฮ้ยมีอะไรติดขาด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้ว นี้
มีอะไรติดขาทางข้างซ้ายอ่ะ
อะไรอะไร
เนี่ยมีอะไรติดขาข้างซ้ายอ่ะ
รอยสักครับ
อาจจะเป็น
เอ้ย
พลังงานบางอย่าง
เดี๋ยวนี้หัดสักยันต์นะเราอ่ะ โอ้ยคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีข้างซ้ายอ่ะ
ทำที่ ยัน
คนนี้ก็มีเหมือนกันเลย แล้วอีกคน
ทาบกอยู่
น้องอิมมีหรือเปล่ารอยสักอ่ะ
บ่มีบ่มี
รู้จักมึงด้วยเหรอ
ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่มึงจะมาเขาก็ถามชื่อถามอายุกูกูก็ถามเขา
เลย
ใช่แล้ว
ตอนแรกตอนแรกเขาขี้โกงเขาจะไม่ยอมบอกอายุกู
<laughs>
อ๋อ
อุ้ยน่าจะโกหกไปว่า 7 ขวบแล้ว
แต่บัวลอย
โบเสียงส่ำนี้กูฮู้ 7 ขวบก็บ่เชื่อ
ผม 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 <coughs> ต้องอ้างเสียงยังไงว่าเสียงดีกว่าผม7 ขวบครับ ไม่ได้ไม่คือ
ไม่ไม่ได้ อะไรไม่ได้มี
เสียงมันแก่เกินละ
ใครมีใครเอาซองควงไหมครับ This is a ซองขวง <laughs>
อีดีแต่ซองขวงคืออะไรวะอีดีแต่ซองขวง
ไม่รู้เหมือนกัน
แม็กซอง
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
มองเห็นเธอ กันกลางไฟหลากสี แต่ตา
ใจแทบขาดตรง
ตั้งค่าแบบช่วยเลงก่อน
นี้ คนงามของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมา
โอ้ ร้องเพลงจนง่วงละเห่าหนอนแล้วนะ
เอ้ย
ท้องโจบันได
ฮะ
มีใครเอาสโคปสีบอ
อยู่ในตู้อะไปซื้อเอาเด็กสโคปสี่อะ
นี่ก็มีบนบ้าน
อิมเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ให้กูซะ
อ้าว
พูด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 
เออ
ก่อนเห็น
เข้าวงกันตอนไหนเนี่ย
อะไร พูด
วงมาแล้วนะ
ติดอ่างเหรอ
ฮะอะไรนะ
กลัวทำไมก็แค่วง
ถ้าเห็นวิ่งเข้าวงฮะ
ก็แค่วง
ถ้าเห็นวิ่งเข้าวงฮะ
ไอไม่ใช่อะ อันนี้โออยู่นู่น ไปเฮ็ดยังมองนู่นน่ะ สิเอาบ่ล่ะสโคปเนี่ย
ไม่มีหรอกค่ะหนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ <laughs>
ลุงจะเอาเคียวฟันคอหนู
<coughs>
อุ๊ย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 
นี่จะพาเล่นอะไรสนุกสนุก
ละเลย อืมเดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดี
เดี๋ยวจะพาเล่นอะไรสนุกสนุก มาเร็ว
อะไรเล่นอะไร ไฟห่อ
อ๋อ มันดีดไม่ไปอ่ะ มันกลับข้าง <laughs> มันกลับข้าง ผิดฝั่ง
อยู่นี่ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ว้าด
หาที่ดีดไม่เจอ
ไหน
นอนรอนอนรอเลยอ่ะมึงกูนอนรอเลยตรงไหน
นอนรออะไร
เดี๋ยวจะไปสำรวจดูคนให้นะคะ
ปิ้ว ไปด้วยไปด้วย
มาเลยมาเลย
ไปด้วยไปด้วย
มาเลยครับ
มาเลเซีย
น่า สงสาร เขานะครับ
This is the Malaysia มาแล้วบากกูอ่าไม่ใช่
มาแล้วครับ
อย่า อยากเห็นคนไทยบินได้ แอกโอ้โหเกือบตาย ใครขับใครหัวเราะใครหัวเราะ
ไม่ได้
พูดใหม่ดิ
<laughs> เป็นอะไร ขำอะไร
เดี๋ยวเอาเคียวเดี๋ยวเอาเคียวปาดคอเลยเดี๋ยว <laughs> ดูหน้าตากระต่ายผู้โหดเหี้ยมมากกระต่ายนักฆ่านะเนี่ย
เดี๋ยวสวน
มีโอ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  แม็กบัตอีใช้
กระต่ายไม่ใช่แมว
เอาเหรอ
เก็บไว้ให้ก็ได้อู้ ช้ามาก
บักบันนี่ มีใครจะแลกไหมคะ
น้องอิมอยากกินแตงโมอ่ะ น้องอิม
แป๊บนึงค่ะ
อะไร
อยากกินแตงโมอ่ะ
อ้าว
อะไร
อยากกินแตงโม
ทำไม
เนี่ยอยากกินแตงโมอ่ะ
นอน
เอามาให้หน่อยดิแตงโมแตงโมแตงโม
ไปให้แม่แตงโมลูกโตหวานหวาน
ลูกโตโต เฮ้ยใคร แรกโดนไม่ได้วะ ใครเปิดโดนอ่ะ
ดู
นั่นเรียบร้อย
เฮ้ยมันมีคนมันมีคน
เป็นยังไง
เป็นยังไงเดี๋ยวทิ้งอันนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ยบนเขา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 
คนเขาเหรออิมใจเย็นๆที่รัก
ใจเย็นๆที่รักไม่ได้คิดจะนอกใจ
มึงเราสามารถดักวงมันได้ใช่ปะ
มันน่าจะเข้าวง
ล้ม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 
ช่วยด้วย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  นะ ระวังระวัง
เฮ้ยข้างหลังมีเหรอ
ก็ตาย
แล้วพี่มันบุกมาแล้วมันบุก มันตามมา
มันไปหา
ตัว
โอ้ย มันทำไมมันเก่งจังเลยอะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหระเบิดทำงานตุ้ม ระเบิดไม่ทำงานเลย
ไอวอลวางไม่ติดเฮ้ยอย่างน้อยก็ฆ่ามันได้ไปคิวนึงนะ
เข้ามาเข้ามาอันนี้นะไม่ได้
อันนี้ อยากอร่อยอะเข้ามา
ความรักที่ดีต้องมาเอาจากหนู
อยากได้คนจริงใจนะว่ายังแกหนุ่ย
อยากแต่
บวกกันเท่าไหร่เนี่ยแรงอะ
บอก 24
บวก 5ครับ
พร้อมยัง
เมียหลม
ฉันไม่เป็นไร
พร้อมยัง
พอครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ทำเสียงน่ารักน่ารักดิลองพูดพร้อมกันดิ ลองพูดพร้อมกันก่อน พร้อมแล้ว
ครับผม
ครับผม <laughs> พร้อมเรามานานแล้วนะลองพูดพร้อมกันดิ
ฮะ อะไรนะ
ลองพูดพร้อมกันดิ
ฉันพร้อมมัน100 กว่าปีแล้ว
<laughs> คนหนึ่งพูดอีกอย่างคนหนึ่งพูดอีกอย่างโอ้ย
มึงพูดอะไรนะ โอ้โอ้
เนี่ยมันมีของอยู่ตรงถังนั้นถังแดงๆอ่ะ นี่ถังแดงๆอ่ะมีของอยู่ ลองมาเก็บดูดินั่นแหละตรงนั้นแหละมันมีของอยู่ นะไปยืนตรงถังแดงๆอ่ะมันมีของอยู่ ไอ้ม่วง
อย่า
นะมันมีของอยู่นะตรงถังแดงๆอ่ะมันมีของอยู่
ไอ้มุก
<laughs> น่าจะปลดระเบิดก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวจะมาฆ่าตัวตาย พี่ซันฆ่าตัวตายอ้าวเอาตกจริง
ตกจริง
ไม่รู้
แลดูวุ่นวายนะตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยเก็บพิษ
เอามาเก็บ
เอามา <laughs> เอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้ไป ปืนนี้ไปปืนนี้ไป เอ้ยเอาเข้าไม่ได้
อิ่ม
เข้ายังไงเนี่ย อ๋อเข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้
ตัวตะไคร่
<laughs> เข้าผิดทาง
โอ้ โอ้พี่เขาโคตรสัว
ปวด ปวดหัวเลย
เข้าทางตะข่าย
<laughs>
ไอ้
เอ้าก็ใครจะไปรู้ว่าคิดว่ามันจะซื้อของผ่านตาข่ายได้เออ เอาสำลักสำลักตาย
ตาย มึงตายพี่กูเนี่ย
สำลักตาย
ตายจริง
เฮ้ยแม่เดี๋ยวพี่จะพาซิ่ง มาเดี๋ยวพี่จะพาซิ่งอะ ใครจะไปซิ่งกับพี่มา เดี๋ยวกระต่ายจะพาซิ่ง เว้ยขับอะไรเนี่ยเว้ย ไอ้ม่วงไปไหมไอ้ม่วงไปไหมเดี๋ยวพาขับรถเล่น
อร่อยป่ะ
มาเดี๋ยวพาขับรถเล่นไปเปล่า ฮัลโหลไปไหมไม่ไปอ่ะซนเลย <laughs> ลงก็ได้ปะ
โอ้ย โอ้ยช่วยหยุดกูที
ขับอะไรขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย ไปหอนาฬิกากันไปแล้ว เอาละครับขณะนี้เราจะไปหอนาฬิกานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเราจะขึ้นหอนาฬิกากันนะ รีบมาแล้วรีบมาแล้วรีบมาหอนาฬิกาแล้ว เฮ้ยมีคน นี่หอนาฬิกามีคน
ตายข้อตายไม่เห็น
เอ้า แล้วน้องอิมไปไวเลยวะ500กว่าเมตรแล้วอะต้องขับรถตามอะเอารถอยู่ฝั่งนู้นอีก
เพิ่งลงเพิ่งโดดลงที่นี่
บนหอนาฬิกาเห็นมันยิงอยู่เมื่อกี้เจอมันไหม
โอ้กูหยุดได้แล้วเห็นไหม
น้องโอแล้วรีบวิ่งมาแล้ว ล้าหลังสุดเลยเนี่ยเราอะ เดี๋ยวพี่ขับรถไปรับ เดี๋ยวพาซิ่งเดี๋ยวพาซิ่ง เคยดูไหม The Fast อะ เดี๋ยวพี่จะขับรถเหมือน The Fast ให้ดู
มึงมาอยู่ใกล้ๆกูดิมิโอ ได้ยินเสียงมึง
ขับรถเปิดจุดป่าวิ่งสวย
พูดอะไรอ่ะ
เอ้า ไปไหนแล้ววะ มาดิเร็วน้องโอ รีบมาขึ้นเร็ว เออเดี๋ยวจะพาซิ่งนี่ไปออกเดทตรงไหนดีเราอะ
บี
<laughs>
ตายตายเหี้ยตาย
ไอ้พี่ขับรถเก่งอยู่นะมีใบขับขี่ด้วยตำรวจไม่จับไม่ต้องกลัว
ออกตำรวจจับด้วย คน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 เลย
อ้าวที่นั่งรถอยู่ไม่ใช่คนเหรอครับ
อุ้ยนั่นไงนั่นไงกูเห็นมาแล้ว
เออลืมบอกว่าโรงงานมันมีคนหลายหลายคนเลย
ได้ลูก
มันวิ่งหนีห่างจุดตูดไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โรงงานอย่างเดียวไอ้ตรงนี้ก็มีคน ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นไหม ข้างหน้าเราก็มีคนนะ อย่าเพิ่งไปล้มนะอย่าเพิ่งไปล้ม กูยังไม่ทันขาดคำเลยล้มแล้ว
เออหนูเดสมาเลย
เดี๋ยวพี่จะไปชุบแป๊บนึง โอ้โหอยู่ตรงนั้นใครจะไปชุบได้วะเนี่ย ชุบได้ชุบได้เฮ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด เฮ้ยเราชุบเสร็จแล้วเราวิ่งหนีเลย
หนูไม่มี
ไปเราหนีเลย
มันเจ็บแล้วเจ็บทั้งคู่เลยมันเจ็บทั้งคู่เลยจะแตก
<laughs> จริงเปล่า
ทั้งคู่
จริงหรือเปล่าไปเจ็บทั้งคู่ก็ไปชาร์จไปงั้นนะ
จริงๆมันจะแตกทั้งคู่เพราะมันชุบไปแล้วตัวนึง
ไป ไม่เห็นมีเลยอุ้ยโรงงานมาชาร์จ
มันอยู่ชั้นบน
กูฟ้องกู
โรงงานมันมาชาร์จอ่ะ
ไม่เลยไม่เห็นใครเลย
ไอ้มันเจ็บ ตั้งไอ้วอลบังเลยอ่ะโอ้โห ไม่น่าไปตายเลย
ผีมันยืนโง่ๆเลยน่ะ ก็มันวิ่งไปแล้วไงอีไฟ ในโรงงานนั่นน่ะ
พร้อมหรือยังสาวๆ
มีบ้าง
ขอบคุณที่เธอยังอยู่ ขอบคุณที่ทำฉันก็เป็นดังโรงไม้อย่าง
เฮ้ยมีคน
นาพี
ข้างหน้ามีคน
มีคนมีคนที่ เห็น
เห็นแล้วมันไปไหนแล้วอะ
เสื้อสีดำตัวสีส้มใช่ไหม
อะไรนะเสื้อสีดำตัวสีส้ม
<laughs> ก็เสื้อสีดำตัวสีส้ม
น่าจะ เฮ้ยนอนทำอะไรอ่ะนอนด้วยดิ มีของจะให้
ฮะยัง นี่แหละ
ก็จะมันมั่ว
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆมีของจะให้
ไกลเชียว เราไม่ไปจ้า
ระเบิดไฟจ้า
ตาย
เอาก็เอาไปดิ มีเหรียญเดียวเนี่ย
อืม วิ่งชนกำแพงบ้านแล้วหนึ่ง
มันมีอะไรเหรอ มันมีสไนป์ใช่ไหม
กันไหมมาซ่านโดน
ปืนฮิว เดี๋ยวจะขี่สลิงลงไปหา
ขี่มันนี่
กระเป๋าหายากนะ
เอายังไม่มีคนอัพเกาะอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใครมีเกาะบ้างอะเอามาให้อัพหน่อยเฮ้ยโอ้โหหลังเข้าโอ้โห โอ้ยมันมายิงข้างหลัง